อ๋อเพื่อนวิ่งบนแล้ว
เข้าร้านอาหารเลย เสียงเกมบั๊กของเพื่อน ได้ยินใช่ไหม
มีจะอยู่ข้างหน้าวิ่งอยู่ข้างหน้า
ตอนนี้กูโยโร่ ละทิ้งความเป็นคน
มันมีคนเยี่ยเลยเพื่อน ข้างบน
ตึกฝั่งนู้นดิ มีคนสองปะ อืม เอามือเอามือสุ่ม safe เลย เออ ใครจะเอาของใน safe ก็เอานะ สามพันเสาสัญญาณทีวี งอมละ เฮ้ยมันเจ็บหนักมากกูก็เจ็บ ล้ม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  ว้ายเหี้ยล้มล้มล้ม โบสหลัง โบสหลังหลังหลังเห็นแค่หัวมันปาระเบิดมายังไม่ตาย ปืนส่องไม่ถึงว่ะไอ้เหี้ย โบ๊ทพร้อมยัง
ไอตัวบนบ้านเนี่ยมันมีสองตัวกวาง
เชี่ยรูนี้ส่องยิงได้นี่หว่าโผล่หัวมาอีกดิ แม่งแขนขาจะพังแล้วว่ะ อกกูส้มแล้วอ่ะ โบ๊ทมียาเพิ่มเลือดไหม
มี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 
ขอหน่อยขอหน่อยจะตายหา ผมมาตัวเปล่า ยิงปะทะกัน
เนี่ยมันจำได้ว่าบนบ้านเพื่อนมันมีคนด้วยสองคนเลย
อ่า ยิงกันเดือดจังวะ
นั่นแหละดิ
มันว่ามันดัก นั่นไงดักจริงด้วยตรงบันไดพูดไม่ทันขาดคำกู
บันไดเหรอ่ะ
ตรงบันไดชั้นสอง เออกูเป็นคนที่ไม่กูไม่น่าพูดเลยว่ะ เอา
มันล้มมันล้มพี่มันล้มมันล้มมันล้ม เพื่อนนี่ยิงเพื่อนกูตาย
ซ้ำซ้ำซ้ำ เหี้ย แค้นแค้น
ไม่รู้กูยิงขายอ่ะ
<laughs>
เนี่ยนิก้าใช้วิกเตอร์จำกันอ่ะกูใช้เดี๋ยวกูใช้ปืนสองไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
ฮะ
กูใช้ปืนสองฆ่ามันแล้วมันบอกกูใช้วิกเตอร์วะ
ไม่รู้ดิแต่วิกเตอร์กูแต่ว่ามันไม่ใช่ชื่อกูใช่ไหมล่ะ เซ็ง
กูยิง
ว่ะ
กูกูยิงตรงกูกูยิงตรงซอกบันไดเอาเลยอะ
อืม ตังค์เหลือห้าพันบด
โอ้ไม่นะกวาง
ใช่มันทำให้เหลือห้าพัน กูเล่นยังไงของกูวะแต่ก่อนไม่เคยจนขนาดนี้เลย
ตรงกวางมีแม็กวิกเตอร์อยู่ใช่ปะ
อ่าแต่ไม่มีกระสุนนะ แม็กใหญ่สองแม็ก น่าจะมีระบบรีไวท์เข้ามา
มันอยู่ชั้นบนเหรอ ทำไมเสียงเหมือนอยู่ชั้นบน
เอาซะให้เหมือนทาคอฟไปเลย
ผมรู้สึก อยู่ล่างนี่หว่า ข้างล่างข้างล่างฝั่งนี้ฝั่งนี้ ผมมีระเบิดสตันอยู่
ท่าเรือ ต้องเสา อาทิตย์
เนี่ย ได้ยินเสียงมันนะ อยู่ชั้นบนเหรอ พี่พี่พี่เอาเอเอแม็กเดี๋ยวผมมี
แย่ละ
magazine เอ เค ไอ้นี่พี่ผมจะมาอยู่ magazine เอ เค
ไม่ได้ ไม่มีตังค์ โบ๊ทยืมเงินในเกมสักแสนหนึ่งดิ
แสนนึงเลยเหรอ
เออห้าหมื่นก็ได้
ยิงได้เหรอ
ก็เอาเข้าไปโยนให้ในแมปกูร้องแล้ว
เสียงน่าอยู่ชั้นบนแน่เลย ไปชั้นล่างเมื่อกี้ไม่เจอ
ไอ้เหี้ยพวกไอดีผู้เล่นใหม่อย่างพวกไอเดียไม่แจกอย่างเยอะเลยเงิน เฮ้ยแล้วพวกกูล่ะ ผู้เล่นเก่า ไม่มีอะไรเลย อ่าฮ่าฮ่าฮ่า กำลังเพ้อ
ไม่มีอ๋อ เสียงอยู่ชั้นล่าง นี่กูลงไปชั้นล่างไม่มี ไกม
ได้ ก็ดีแหละ
เสียงอยู่ชั้นล่างใช่ไหมพอกูไปชั้นล่างไม่มี ไปชั้นบนไม่มีมันอยู่ชั้นล่าง ล่างตรงนี้ป่าวะ
โบเซฟ
เดี๋ยวมีเสียงมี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 เสียงอยู่ข้างในพี่
ยี่สิบเอ็ดนาทีหมดเวลา
ใช่มีเสียงมีเสียงอยู่ข้างใน หรือเปล่า อยู่ชั้นบนด้วย
หลอน โบ๊ทหลอนก่อนนอน
เอาละได้เวลา ลงทางออกเจอกูสาวแน่
หรือมันจะเดินเข้าสาม
เฮ้ยเดี๋ยวเสียง
จำรอบไม่ได้เหรอแต่ฝั่งทางไปวิ่งจู๊แบบยิงไม่ทันเลย
สามตัว
กลายเป็นใต้คู่
เปลี่ยนเป็นลูกซองดีกว่าจะได้อัดขาสองเม็ดให้ลงไปเลย อยู่ชั้นบนสองตัว
เออ
โอเครู้สึกแผนการครั้งนี้จะไม่ work พี่เพราะว่าพี่กลับเลยพี่
อะไรเกิดอะไรขึ้นวะบอส
บาดระเบิดไฟยัดมาเลยสองลูกอ่ะ
<laughs>